เหรียญนะครับก็จะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ด เหรียญหัวหนามแล้วก็เป็นเหรียญชวาตัวเมียครับ ยอดทั้ง
สลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับวันนี้เนี่ยผมมีนัดรับเหรียญนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญทั้งหมด3เหรียญนะครับก็จะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ด เหรียญหัวหนามแล้วก็เป็นเหรียญชวาตัวเมียครับ ยอดทั้งหมด 3,500 บาทนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีอยู่2รุ่นก็คือรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็ก อันนี้เป็นรุ่นใหญ่ครับปี 1904 นะครับนี่ผมซูมใกล้ๆนะครับ แล้วก็เหรียญที่2ก็จะเป็นเหรียญหัวหนามนะครับซึ่งเหรียญหัวหนามเนี่ยรับซื้ออยู่เหรียญละ500ถึง 1,500 บาท เอ็ดเวิร์ดเนี่ยรับซื้ออยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับแล้วก็เบี้ยวาเนี่ยปกติรับซื้ออยู่ เหรียญละ500 บาทถ้าเป็นตัวเมียนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวผู้ด้วยมันถึงจะแพงครับถ้าเป็นคู่เนี่ยก็ประมาณ 2,000 บาทนะครับ
ถึงบ้านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับทั้งหมด3เหรียญนะครับก็จะเป็นพวกเนื้อเงิน2เหรียญแล้วก็เป็นเหรียญชวา1เหรียญนะครับส่วนเนื้อเงินเนี่ยก็คือเป็นเหรียญหัวหนามนะครับ หรือเขาเรียกว่าเป็นเหรียญฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า เหรียญ อินโดไชน่านะครับ ประมาณ3ชื่อที่เขาเรียกกันนะครับ รับซื้ออยู่ในละ500ถึง 1,500 บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับซึ่งเหรียญเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีอยู่2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่รุ่นเล็กก็จะมี1907 08และก็09นะครับรุ่นเล็กส่วนเหรียญนี้เป็นรุ่นใหญ่ครับจะมีผลิตอยู่2ปีก็คือปี1903และ1904เราดูตรงนี้ครับ ปีจะอยู่ตัวนี้จะเบลอนิดนึงตัวนี้เห็นแล้ว นะครับปี 1903กับ04นะครับรุ่นนี้เนี่ยรับซื้ออยู่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ เหรียญพวกเนื้อเงินนี่ผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่าเหรียญห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยครับปล่อยไว้สภาพเดิมๆปล่อยไว้ดำๆแบบนี้เลยครับอย่าไปถูอย่าไปอะไรให้มันนะครับปล่อยไว้สภาพเดิมๆนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นเหรียญเบี้ยวานะครับเบี้ยวาเนี่ย จะมีรูแบบนี้รับซื้ออยู่ประมาณ500 บาทนะครับถ้าสวยๆก็ยังคุยได้ครับส่วนตัวแพงก็จะเป็นพวกมีเดือยครับมีเดือยก็คือ จะมีเดือยซึ่งสามารถประกบกันได้นะครับเดี๋ยวผมมีรูปตัวอย่างมาให้นะครับถ้ามีเดือยเนี่ยเขาเรียกว่าตัวผู้ ถ้าตัวผู้กับตัวเมียคู่กันแบบนี้ก็ ประมาณ 2,000 บาท500 กับ 2,000 ต่างกันก็คือ 1,500 ก็คือสำหรับตัวผู้นะครับทำไม สองเหรียญนี้ราคาถึงต่างกันก็เพราะว่าก็เหมือนกับรองเท้ามีข้างเดียวก็500 บาทถ้ามี1คู่ ผมให้ 2,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้นสามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลข123จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ